สวัสดีค่ะพี่โอปอ
สวัสดีค่ะนุ่น
แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับคนที่ซื้อเครื่อง
โอ้
GS หรือเครื่อง GB ไปนะคะเราได้กระเป๋าใบเท่านี้และคิดว่าแบบใส่ของไม่จุใจนะคะ นี่ค่ะนุ่นกับพี่โอปอไปซื้อมาค่ะ อันนี้คือยี่ห้ออะไรนะพี่โอปอ
โมจิโมจิ
ยี่ห้อโมจินะคะ ใบหนึ่งก็เกือบเกือบพันเนาะก็คิดว่าถ้าเรามีเครื่อง2ตัวแล้วเราแบบอยากจะใส่ให้มันแบบจุมากขึ้นนะไซส์นี้โอเค แต่ทีนี้กำลังจะบอกว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำงานประดิษฐ์กันนะคะทำยังไงให้แบบกระเป๋าใบสีดำธรรมดาธรรมดาใบนี้ให้ดูน่ารักขึ้น พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค อันนี้นะคะ ใบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบไม่ใช้แล้วนุ่นก็แนะนำให้เอาโลโก้ตรงนี้นะคะออกมา ขออนุญาตแงะแรป
งัดเลย
เลยนะคะ แกะเลยนะ
แกะเลย
โอเค นี่นะคะเอาออกมาแล้ว ใบนี้ก็เอาไว้ใส่ของตอนเดินทางไปต่างจังหวัดได้นะคะ เราไม่ใช้แล้ว และทีนี้เราก็มากะดูว่าเราอยากให้โลโก้อันเนี้ยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลางหรืออยู่ตรงริม พี่โอปอชอบตรงไหนเอ่ย
อยู่ริมล่างดีกว่า
โอเคนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวนุ่นขออนุญาต อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกาว แล้วก็มีเพชร Swarovski นะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรเหล็กคลิป สมัยนี้เขาเรียกเหล็กคลิปหรือเปล่า
ได้หมดแหละคุณน้องอะไร
แล้วก็เป็นที่คีบเพชรนะคะ แต่ตอนนี้เราจะต้องใช้อันนี้
เนี่ย
โอเค แล้วก็มากะดูว่าต้องการเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะพี่โอปอ ประมาณนี้โอไหม ประมาณนี้ ประมาณนี้
โอเค
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็กะ เพราะว่าต้องใช้อันนี้เจาะด้วยนะคะ ต้องกะให้แม่นเลยว่าจะอยู่ตรงช่วงไหน ขออนุญาตเล็งนิดนึง ตัดแล้วนะ ตัดแล้วนะ
ตัดเลยตัดเลย
เงียบ เงียบ ก็ห่างกันประมาณเซนครึ่ง
นอกจากเขาจะสวยแล้ว
เอ๊ะ ถ้าเขาสายตาเอียงอย่าโกรธกันนะ
เขาจะโกรธ <laughs> ไม่โกรธเนี่ยสวยด้วยประดิษฐ์ก็เก่งดูสิ
โอเค ต้องใช้มือกดจากด้านในนิดนึงนะคะ เพื่อให้ ยังไม่ได้ present คือในนี้เนี่ยสามารถใส่ลาย collector ที่เป็นหลอดๆได้นะคะ และด้านในกว้างมากเลยค่ะ เห็นไหม เอาไว้ก่อน เอาอันนี้กัน คือ ดัน ดัน อึ๊บ
มีแรงไหม
เรียบร้อยแล้วสำหรับ นี่ใส่เข้าไป
สวยงาม
แต่ทีนี้นุ่นคิดว่าแบบมันมีแค่นี้มันยังไม่ค่อยสวยเนาะพี่ปอปอ
ใช่มันดูธรรมดาเกินไป
นุ่นก็เลย ใช่ มันไม่แกรน
ระดับเราแล้วเนี่ยมันต้อง
มันไม่แกรน
เลิศหรูอลังการดาวล้านดวง
นี่ค่ะ ก็เลยคิดว่า เนี่ยเราก็ไปหาซื้อเพชร Swarovski มานะคะ เพื่อที่จะเอามาล้อมเป็นเพชรล้อมโลโก้เลยนะคะ ดูไฮโซ มากๆ เทลงไปเลย เทใส่ถ้วยเพราะว่าเวลาคีบอะค่ะ มันจะได้แบบคีบง่ายๆนิดนึง โอเค ก็ต่อไปก็จะต้องใช้ อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นกาวนะคะ อันนี้เป็นกาวติดเล็บแหละ กาวติดที่แบบเอาไว้แต่งเล็บนะคะ มันจะติดทนมาก ขออนุญาตแกะ โอเค พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาแล้วนะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ติดเพชรเรียบร้อยแล้ว เป็นไงสวยไหมสวยไหม
สวย
แต่ยังไม่พอค่ะ เพราะว่ายังดูเรียบอยู่นะคะนนถ้าเกิดสมมติว่าใครมีแบบผ้าพันคอหรือว่าผ้าโพกหัวแบบนี้นะคะ สไตล์อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะมาพันตรงหูตรงนี้ได้นะคะ พี่โอปอเอาด้านไหนดีจะเอาด้านโคชหรือว่าด้านหยอด
เอาด้าน โค้ชขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็มาเริ่มพันกันเลยนะคะ ถ้าเราอยากเอาด้านโค้ชออก โอ้โห โชว์แบรนด์นะคะ โชว์แบรนด์ นี่ แล้วก็เริ่มพันเลยค่ะ น่ารักไหม น่ารักไหม
น่ารักที่สุด
แค่นี้ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามัน
เลิศหรูอลังการ
น่ารักมาก แล้วก็ดึงให้มัน ตึงๆนิดนึง จะได้ไม่เรียบเนาะ เพราะว่าแค่กระเป๋าสีดำก็ยังไม่ค่อยสวย
อืม
แล้วก็มาจับแต่งนิด ผูกหน่อย ก็ดูน่ารักแล้ว นะคะ ปึ๊บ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 
โอ้ยน่ารัก
น่ารักไหม
ไฮโซ
นี
เพิ่มมูล่ค่ามากค่ะ
น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ
น่ารักที่สุดเย้
แค่นี้เราก็มีกระเป๋าใบใหม่แล้วก็ใหญ่ขึ้นจุได้มากขึ้นแล้วค่ะ